ก็ไอ้ที่จะพูดถึงวันนี้นะครับผมใส่หัวข้อเอาไว้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ หรือเอาว่าเจ้าพนักงานน่ะคำว่าเจ้าพนักงานเนี่ยมันก็เจ้าหน้าที่รัฐ หลายภาคส่วนนะครับที่กฎหมายมาตรานี้บัญญัติห้ามเอาไว้นะครับ ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน นะครับ <laughs> จะไปเรียก จะไปรับไม่ได้นะครับโทษมันสูง มันจะมีโทษจำคุกตั้งแต่5 ปีถึง20 ปี นะครับปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 400,000 บาท หรือจำคุกตลอดชีวิต หรือประหารชีวิตไอ้อย่างเงี้ยจริงๆนะกฎหมายเนี่ย เขียนเอาไว้แรงมากแต่เจ้าหน้าที่รัฐหลายส่วนโดยเฉพาะข้าราชการตำรวจไม่กลัว ไอ้ที่ไม่กลัวผมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไร นะครับ พวกผมในนามของพรรคใหม่เนี่ยเราก็บอกว่า เราปราบ ปรามการทุจริตหรือประพฤติไม่ชอบอะนะครับ เราไม่เอาด้วยกับการทุจริตทุกรูปแบบ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้มันต้องตามกันให้ถึงที่สุดครับเพราะว่า ยิ่งผมเดินทางแล้วไปเจอตำรวจทางหลวงเนี่ยบางทีคือยังมีพฤติกรรมที่ไปตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับ ไปตั้งกล้องจับความเร็วแล้วก็ปรับเอาปรับเอาอย่างนี้นะ ผมว่าคือผมลงถ่ายทอดสดเนี่ยเพราะว่าผมมองเห็นกฎหมายแล้วว่า เขากฎหมายไม่ได้ให้อำนาจทำได้นะครับ มันก็ ถ้าจะพูดไปแล้วจะว่าไปแล้วเนี่ยก็คือว่าตำรวจทุกโรงพักทุกสภ.และทุกสน.เนี่ย นะที่ปล่อยปละละเลยให้ ร้อยตำรวจเอกบ้างละ ในดาบบ้างละนะมานั่งอยู่โต๊ะเปรียบเทียบปรับ ไอ้อย่างเงี้ยซึ่งตัวกฎหมายหรือตัวพระราชบัญญัติเขาแบ่งเอาไว้เรียบร้อยนะครับว่า คนที่จะ เก็บเงินได้คือต้องเป็นเจ้าหน้าที่การเงิน ของโรงพักนั้นน่ะ ทีนี้ คนที่เข้าเวรการเงินเนี่ยคือใครใครเข้าเวรธุรการใครเข้าเวร เขาแบ่งไว้ให้เรียบร้อย นะครับ แต่การกระทำที่ผ่านมามันไม่ได้เป็นไปตามนั้นไงคือตัวกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้มีช่วงไหนที่ให้ข้าราชการไปลัดขั้นตอนได้ มันไม่มีครับ นะ พอมันไม่มีทีนี้ไอ้ข้าราชการตำรวจทั่วประเทศไทยไปลัดขั้นตอนอย่างนั้น คำว่าเปรียบเทียบก็คือพนักงานสอบสวนคนที่เข้าเวรวันนั้น หลังจากที่ประชาชนถือใบสั่งมาที่สถานีตำรวจ พนักงานสอบสวนคุณก็ต้องทำหน้าที่ นะ สอบสวนแล้วก็เปรียบเทียบกับคดีอะไรที่ผ่านมา แล้วค่อยปรับ ทีนี้การปรับนี่ก็คือ ถ้าประชาชนจะจ่ายตังค์ ค่าปรับต้องไปจ่ายที่การเงิน แต่ฉะไหนเลยการเงินไม่เคยเห็นลงมารับเงินค่าปรับเลย แต่ปล่อยปละละเลยให้ได้ด่าบ้างนะร้อยตำรวจเอกบ้างร้อยตำรวจโทบ้างนะคนที่เข้าเวร นั่งทั้ง เอา คือกฎหมายเขาให้ลงบันทึก ให้จดบันทึกรายละเอียดในการ คือสมุดเล่มเหลือง แต่ที่นักรบด่านเถื่อนลงทำหน้าที่ที่ผ่านมาโดยตลอด ไม่เคยเห็นลงในสมุดเล่มเหลืองเลยแล้วเอา เอกสารเหล่านี้ ที่จะต้องนำส่งอัยการ มันอยู่ตรงไหน มันได้ผ่านการสอบปากคำหรือไม่ นี่แหละคือ ข้าราชการตำรวจเป็นอะไรที่มักง่ายมากทำอะไรก็คือ เขาให้ลงบันทึกรายละเอียด ใบสั่งแต่ละใบเนี่ย เอาตามระเบียบเป๊ะเลยมันต้องสอบสวนแล้วก็ต้องลงประจำวัน นะครับทุกใบสั่งใบเสร็จพอจ่ายเงินแล้วก็ต้องลงประจำวันให้เขา ผู้บังคับบัญชาเขาจะได้ตรวจสอบได้ว่า พ่อใหญ่เอ้ยรู้หมดแต่ รู้บทจริงโอ้เอา <laughs> จริงไม่จริงนะรอดูไปเรื่อยๆดินะอย่าเที่ยวไอ้นี่ไปนะ อย่าเที่ยวนี่ไปถ้ามึงเป็นข้าราชการตำรวจอ่ะ มึงเอาหน้าตาจริงๆมึงมาลงนะ <laughs> เอาหน้าตาจริงๆมาลงอย่าลงแบบ เอาหน้าลิงหน้าหมามาใส่ไม่เอานะใจไม่ถึงพอละ นะครับคือมันไม่มีขั้นตอนไหนที่จะ ให้ข้าราชการตำรวจลัดขั้นตอน อันนั้นที่มึงลัดขั้นตอนกันอยู่ทุกวันนี้นะครับคือมึงสืบทอดอำนาจตำรวจเร็วๆสมัยเก่า นะมาทำกัน ก็ลองดูว่ามึงจะไปได้อีกสักกี่น้ำ รับรองได้ว่าผลกระทบมันเกิดขึ้นแน่นอนแล้วมันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงในสตช.จนได้ล่ะครับนะ เพราะฉะนั้นเรื่องการท้อหรือการที่จะเลิก กิจกรรมในการตาม ข้าราชการที่มันสืบทอดอำนาจจากข้าราชการเก่าๆมา รับรองได้มึงทำงานยากแน่นะครับ ผมจะเดินทางไปทุกโรงพักให้ดูนะครับ ส่วน ไอ้เรื่องที่ว่า ทำไมกฎหมายอาญาที่บัญญัติบังคับเจ้าพนักงานเอาไว้ทำไมเขาไม่เกรงกลัว นะครับ ที่เขาไม่กลัวเพราะว่า ขบวนการคืออำนาจการสอบสวนมันยังอยู่ในมือตำรวจ <laughs> เขาเลยไม่กลัวกัน นะครับ ส่วนผมก็ทำหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าว นะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวกองปราบหรือสัมพันธ์และสัมพันธ์และก็กองปราบ ไอ้ข่าวตำรวจและท่องเที่ยวนะครับเราก็อย่างนี้แหละ เมื่อประชาชนร้องเรียนมาหาเรานะครับเราก็ต้องเอาข้อเท็จจริงมาตีแผ่ให้กับชาวบ้านเขารู้ว่า สิ่งที่พวกคุณทำนะครับมันไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือระเบียบ ข้าราชการตำรวจนะครับต้องปฏิบัติตามกฎหมายพระราชบัญญัติตำรวจ 2547 ถ้านอกเหนือจากนั้นไปคุณละเมิดกฎหมาย นะครับอย่างตำรวจทางหลวงที่ผมไปเจอมา และก็เพื่อนสมาชิกที่ถ่ายคลิปถ่ายอะไรนี่นะครับ เขาบอกง่ายๆว่า ถ้าพวกคุณเข้าใจว่า พวกคุณไปสังกัดอยู่กับ กรมทางหลวงคือจะเป็นเจ้าพนักงานของกรมทาง ไม่ใช่เจ้าพนักงานจราจรเพราะฉะนั้นอำนาจ ไม่มีแล้วครับ เพราะเขาไม่ได้แบ่งงานจราจรให้คุณทำ สิ่งที่คุณจะต้องทำและก็ต้องตระหนักนะครับก็คือ ต้อง เป็นตำรวจทางหลวงต้องอำนวยความสะดวก กับผู้ใช้ทาง นะครับ ตั้งจุดสกัดคนร้ายได้ นะครับ จับได้ทั่ว ราชอาณาจักรอันนี้ก็จับได้อยู่ แต่ไม่ใช่การไปตั้งด่านปรับพรบจราจร ส่วนใบสั่งนะครับเป็นใบสั่งนะหัวกระดาษมันก็เขียนชัดเจนว่าเป็นใบสั่งของเจ้าพนักงานจราจร ไม่ใช่ใบสั่งของเจ้าพนักงานกรมทางหลวงมันไม่มี นะครับ ถ้าจะจับเรื่องคดีอาญามันต้องจับนะจับได้แต่ต้องส่งท้องที่เขา อำนาจมันอยู่ที่ท้องที่มันไม่ได้อยู่กับตำรวจทางหลวง ฉะไหนล่ะ ถึงอยากเพิ่มงานตัวเอง มันอยากเพิ่มงานหรืออยากมีอำนาจเอาอย่างนี้ดีกว่า แล้วผู้บังคับบัญชาเองก็เพิกเฉย ถามว่าผู้บังคับบัญชาท่าน อย่างผู้การอย่างนี้นะครับท่านไม่เห็น หรือว่าแกล้งไม่เห็นผมไม่รู้ แต่คนใดทั้งประเทศเนี่ยเขารู้ดี วิ่งไปถนนหรือทางหลวงเส้นไหนก็แล้วแต่ที่มีป้อมทางหลวง วางไว้เป็นจุดๆนะครับ ที่ไปวางไว้เป็นจุดๆอ่ะ วางไว้ <laughs> ให้อำนวยความสะดวกอย่างเช่นมีขบวนเสด็จอย่างเงี้ยนะก็ คือต่อกันตำรวจทางหลวงวิ่งส่งขบวนให้ดูแลความปลอดภัย ให้กับ ในหลวง หรือพระราชินีหรือองค์รัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการหรือบุคคลสำคัญสำคัญ ที่จะเดินทาง อันเนี้ยเขาวางไว้เป็นจุดๆคุณก็วิ่งส่งพระองค์ท่านแบบเป็นช่วงๆงานหลักเนี่ยเป็นงานที่มีเกียรติมากแต่ทำไมอ่ะ เมื่อไม่ตอนไม่มีขบวนเสด็จนึกยังไงถึงมาตั้งด่าน นะครับตั้งด่านเสร็จแล้วก็เอา จะเป็นด่านความเร็วบอกว่าตามพรบกรมทางมันมีด้วยเหรอ <laughs> นะครับมีด้วยเหรอมาตราไหนอ่ะ ที่ไปปรับประชาชน500 500อย่างเงี้ยนะครับ ด่านพรหมบุรีที่ถนนสายเอเชียก็รู้สึกว่ามันจะไอ้นี่ไปแล้วนะครับก็คือ เอาง่ายๆว่า ระดับสารวัตรนะไปลงไว้ในใบสั่งบอกเป็นผู้ออกใบสั่งนะครับ ถ้าเอกสารทางราชการนะครับข้อความไหนที่มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงมันเป็นความเท็จอ่ะถ้าท่านไปทำนะ มีหน้าที่กรอกเอกสารแต่ท่านทำแบบไม่รู้เลยผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งกฎหมายอาญามาตรา162มันก็บัญญัติเอาไว้ชัดเจนนะมันโทษมันจำคุก7 ปีนะ แต่ก็อยากจะเสี่ยงทำกันนะครับ แล้วก็ใบสั่งถ้ามันเกินที่เกินกำหนดที่จะต้องชำระค่าปรับเนี่ยนะ คุณมีหน้าที่ส่งใบแจ้งเตือนไปหาประชาชน นะครับ ถ้าส่งใบแจ้งเตือนมาแล้วเขายังไม่มาชำระหน้าที่หลักของคุณก็คือ ทำเรื่องให้พนักงานสอบสวนทำเรื่องส่งฟ้องไปที่ศาล นะครับ แต่ที่ผ่านมา กลับออกใบสั่งเจ้าพนักงานไปแล้วก็ปล่อยปละละเลยเพิกเฉยนะครับ เอาว่าปีหนึ่งใบสั่งหมดอายุก็แล้วแต่เขาไม่มาปรับก็ทำอะไรไม่ได้ นั่งเขียนใบสั่งข้างทางแล้วก็วัดดวงเอาว่าถ้ามันมาจ่ายก็คือได้ตังค์ถ้ามันไม่มาจ่ายก็ไม่ได้ตังค์ นะครับไปจับความเร็วอย่างนี้เขาให้ใช้กล้อง จับมันก็ต้องมี ส่งไปทั้งภาพทั้ง เขาเรียกว่า ใบสั่งที่ส่งไปถึงบ้านเนี่ยมันก็จะต้องมีทั้งภาพทั้งอะไรอย่างเงี้ยนะ ทั้งมาตรวัดความเร็วโน่นนี่นั่นนะ อันนี้คือสาระสำคัญแต่ทำไมอยากจะทำอยากจะอะไรที่ไปเพิ่มงานตัวเองโดยไม่จำเป็นอย่างเงี้ยผมไม่เข้าใจ นะครับไม่เข้าใจมากๆเลยนะ เขาแบ่งงานให้เท่านี้ก็อยากมีอำนาจไปมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้บังคับบัญชาก็เพิกเฉยนะครับ ปล่อยให้ตำรวจทำกับประชาชนสารพัด พอประชาชนจะเรียกใช้งานจะ ให้ดำเนินคดีกับแอบจะลงไว้เป็นหลักฐานอยู่อย่างนั้นเนี่ย มันแทนที่คดีจะบ้านมันจะเดินได้ไม่ มันไม่เป็นไปอย่างนั้นนะครับไอ้นี่ก็จะต้องลงไว้เป็นหลักฐานอย่างเดียวคือขี้เกียจรับผิดชอบสำนวน ขี้เกียจจะ มันแปลความหมายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นะครับ แทนที่คุณจะทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมากับใช้อำนาจหรือชุดข้าราชการไป บิด เบี้ยวบิดเบือนเจตนารมณ์ของประชาชนที่เขาจะไปแจ้งความ นะครับ บางทีคดีจราจรเนี่ยลูกหลานชาวบ้านคนไทยบางคนเนี่ย นะครับเขาสูญเสียก็ เต็มกลืนแล้ว แต่ตำรวจไม่ได้รับทำสำนวนให้กลายเป็นตายฟรีก็เยอะแยะนะครับตายแล้วไม่ได้ทักบาท มันทำไมถึงเป็นอย่างนี้สังคมของตำรวจเนี่ยนะครับมันต้องเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะ นะมันต้องเปลี่ยนแปลงแล้วเราก็ต้อง ว่ากันตรงไปตรงมานะครับ เอาละพอดีผม มีภารกิจที่จะต้องเดินทางนะครับเดี๋ยวฝากเอาไว้แค่นี้ก่อน อย่าลืมนะครับข้าราชการที่ ถ้าที่จะใช้อำนาจ กับพี่น้องประชาชนต้องมีกฎหมายบัญญัติให้อำนาจเอาไว้นะครับ ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงเองหรือ ตำรวจทุกสภ.และทุกสน.นะครับคนที่จะเก็บเงิน จากค่าปรับได้นะครับต้องเป็นเจ้าหน้าที่การเงินของสถานีตำรวจนั้นๆแล้วก็ก่อน4 โมงนะครับต้องเอาเงินค่าปรับทั้งเงินประกันตัวทั้งอะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับเงินน่ะต้องเอาไปฝากธนาคาร นะครับเอาเข้าบัญชี ก่อน ธนาคารจะเลิกทำการ ที่ผ่านมาเคยทำกันไหมครับ นะครับแล้วยิ่งการใช้รถใช้อะไรอย่างเงี้ยนะ มันต้องเป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติไว้นะสมุดเล่มสีน้ำตาลลงกันมั่งไหม ใครไปลามาสายข้าราชการคนไหนเที่ยงคืนผู้กำกับแต่ละโรงพักนะครับ จะต้องมาเซ็นปิดสำนวนปิดประจำวัน อยู่กันมั่งไหมหรือว่ามัวแต่ไปนอนนอกพื้นที่ นะครับอย่าให้มันต้องตามกันขนาดนั้นเลยครับ บ้านพักข้าราชการสร้างไว้ให้ แต่ก็ไม่อยากนอนโรงพักอ่ะ ไปนอนที่ไหนบ้าง เดี๋ยวจะตามขุดถึงที่นอนเลย <laughs> บอกให้นอนผิดที่ผิดทางแล้วอ่ะผู้กำกับแต่ละโรงพักอ่ะ นะฝากเอาไว้นะเพราะว่าประชาชนเดือดร้อนเพราะการที่พวกท่านใช้อำนาจและหน้าที่ที่มันไม่เป็นไปตามระเบียบหรือตามกฎหมายนะครับฝากไว้ นะครับเดี๋ยวมันต้องมีเรื่องตามกันอีกเยอะสำหรับข้าราชการตำรวจที่ไม่อยู่ในร่องในรอยนะครับรับรองได้ว่าพวกผมพรรคใหม่ ไปต่อกับพวกท่านแน่นอนนะครับ ถ้าอยู่ในระเบียบวินัยพวกผม อาจจะมองผ่านได้แต่ถ้าไม่อยู่ในร่องในรอยรับรองได้ตาม ยังไงก็ตามเพราะท่านกินเงินเดือนจากภาษีอากรของพวกผม นะครับอย่าคิดว่า ทำงานไปวันๆรอรับบำเหน็จบำนาญตอนเกษียณไม่เอานะครับฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ